สวัสดีครับ กลับมาพบกับชัย S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์แบรนด์อย่าง Toyota นะฮะ ซึ่ง Toyota เนี่ยเขาส้มหล่นอย่างรถ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะทำยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแซงอย่าง Tesla หน้าตาเฉยนะฮะทำแฟนคลับของ Toyota เนี่ยงงกันเป็นแถบเลยนะฮะ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะทราบว่า Toyota เขาไม่ได้เน้นเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ามากนักนะครับ แต่ว่า Toyota ก็ปาดหน้า Tesla ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งในประเทศนอร์เวย์หน้าตาเฉยเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบ Tesla กำลังเจอมรสุมอย่างหนักหน่วงเลยนะฮะ โดยเฉพาะประเทศในแถบยุโรปแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาด้วยกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะฮะ ทีท่าว่าวิบากกรรมของทาง Tesla ก็ยังดูแล้วไม่จบสิ้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยแบรนด์อย่าง Toyota ก็แซง Tesla นะฮะขึ้นมาเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เลยนะฮะ ซึ่ง Tesla เนี่ยเขาล่วงลงมาอยู่ที่อันดับสี่นะฮะ ซึ่งมีรถอย่าง Hyundai Mercedes นะฮะ แล้วก็ Toyota ที่อยู่อันดับที่เหนือกว่าทาง Tesla นะครับ มีเพียงแค่แบรนด์อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เท่านั้นนะฮะ ที่ล่วงลงอันดับที่ต่ำกว่าทาง Tesla นะฮะ ซึ่งบริษัท research ที่ research เรื่องราวทั้งหมดตรงนี้ก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Brand Finance นะครับ ซึ่ง Brand Finance เนี่ยเขามีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ลอนดอนนะฮะ แล้วก็เปิดกิจการมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ประเมินมูลค่าแบรนด์มากกว่า หกพัน รายการนะฮะ ซึ่งแบรนด์จากอังกฤษรายนี้เนี่ยเขาประเมินไว้ว่า Toyota ก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ สำหรับในหมวดยานยนต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะมาไล่เรียงนะฮะ ก็คืออันดับหนึ่งในหมวดยานยนต์เนี่ยก็คือ Toyota นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นอย่าง Tesla เนี่ยก็จะอยู่ประมาณอันดับสี่นะครับ จากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ แต่ว่าถ้ามาจากประเทศจีนอย่าง byd เนี่ย มูลค่าของบริษัทก็จะอยู่ราวๆอยู่ที่ สิบสอง นะฮะ ในหมวดยานยนต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นบริษัท research เขาได้วิเคราะห์ไว้นะฮะ ซึ่ง Toyota ถ้าเกิดมารวบรวมแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกนะฮะ Toyota ก็จะอยู่ที่อันดับ สิบแปด ส่วน Tesla ก็จะอยู่อันดับที่ สามสิบหก นะฮะ ส่วน byd จะอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้แก่แบรนด์อย่าง Apple นะฮะ ส่วนอันดับสองก็ได้แก่ Microsoft สาม Google นะฮะ แล้วก็ตามด้วย Amazon ส่วนอันดับห้าก็ได้แก่แบรนด์อย่าง Walmart นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งในสื่อนี้เขาก็บอกนะครับว่าตั้งแต่อีลอน มัสก์เนี่ยเขาทำท่าทางคล้ายๆ กับนาซีนะใน
Thank you
ช่วง
for making it happen.
ที่อยู่ใน ระหว่างพิธีสาบานตนเขารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
Thank you.
ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยผลความนิยมของทางด้านแบรนด์ Tesla แล้วก็อีลอนมัสก์เนี่ยเรียกว่า
My heart goes out to you.
ตกต่ำอย่างน่าใจหายเลย
Thank you
นะฮะ
for making it happen.
ล่าสุดเนี่ยมี ผลสำรวจครั้งใหญ่พบว่าชาวเยอรมันถึง
Thank you.
เก้าสิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะไม่ซื้อรถยนต์ที่ชื่อว่า Tesla นะฮะ
My heart goes out to you.
หลังจากที่อีลอน มัสก์เนี่ยมี พฤติกรรมทางการเมืองที่เปลี่ยนไป
Hey, thank you
นะครับ
for making it happen.
ผลการสำรวจครั้งใหญ่เนี่ยจัดทำโดย
Thank you.
T ออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ของเยอรมันนะครับ ได้ทำการสำรวจผู้อ่านประมาณ
My heart goes out to you.
ถึง หนึ่งแสน คนเลยนะฮะ และเผยให้เห็นว่าผู้ตอบแบบสอบถามถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่แตะต้องแบรนด์ที่ชื่อว่า Tesla เลยนะครับ แล้วเขาบอกว่ามีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่บอกว่าอาจจะพิจารณาซื้อซ้ำกับแบรนด์ Tesla นะครับ ซึ่งแผนสำรวจตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าอาจจะมีผลทำให้ ซี อี โอ ที่มีความมั่นใจสุดขีดอย่างอีลอน มัสก์นะฮะ อาจจะพิจารณาเปลี่ยนแผนกลยุทธ์ของตนเองอีกครั้งก็ได้นะฮะ หรืออย่างน้อยก็อาจจะพิจารณาโพสต์บนโซเชียลมีเดียของตนเองที่ดู soft ลงนะฮะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างดังนะฮะ หนึ่งแสน คนในเยอรมันนะครับ มี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าจะไม่ซื้อแบรนด์ Tesla อีกต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หนักอกหนักใจของทางด้านอีลอน มัสก์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ซึ่งเรียกว่าความซวยของทางด้านอีลอน มัสก์เนี่ยยังไม่จบลงเท่านี้นะฮะ ล่าสุดเจ้าของรถ Tesla ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เตรียมตัวรับมือกับค่าประกันที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นนะฮะ และแม้กระทั่งการห้ามใช้งานเนื่องจากการโจมตีรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความทวีความรุนแรงมากขึ้นนะฮะ โอ้โห เรียกว่าวิบากกรรมเยอะจริงๆนะฮะ สำหรับอีลอน มัสก์นะฮะ การโจมตีอย่างต่อเนื่องที่เกิดจากพฤติกรรมของทางด้านอีลอน
Targeting the E V company
มัสก์นะฮะ เสี่ยงต่อการ
Four arrests after spray painting
เพิ่มเบี้ยประกันที่สูงอยู่แล้วของผู้ ขับขี่ Tesla นะฮะ
pink on Wednesday.
เขาบอกว่าอาจจะทำให้เบี้ยที่สูงอยู่แล้วเนี่ยกลับสูงเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
Vancouver police say
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นข่าวร้ายมากๆเลยนะสำหรับคนที่
Pull the
ใช้รถ Tesla ซึ่งอาจจะต้องจ่ายเงินค่าประกันของรถตนเองมากกว่าเจ้าของรถ อี วี ทั่วไปนะฮะ โดยตามการสืบสวนของ Newsweek นะฮะ พบว่ารถยนต์รุ่นโมเดล สาม ต้องจ่ายเพิ่มถึงประมาณ แปดร้อย ดอลลาร์เลยนะฮะ หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ และค่าใช้จ่ายอาจจะสูงขึ้นอีก หากบริษัทประกันจำนวนน้อยรายไม่เต็มใจที่จะเสนอความคุ้มครองนะฮะ เนื่องจากเห็นว่าความเสี่ยงนั้นสูงเกินไปนะฮะ ที่จะมาคุ้มครองรถยนต์ที่ชื่อว่า Tesla นั่นเองนะฮะ โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องเลยนะฮะ มีการเพิ่มค่าใช้จ่ายถึง แปดร้อย ดอลลาร์ในการที่จะมาปกป้องรถยนต์แบรนด์ Tesla นะฮะ ถือว่า โอ้โห ถ้าเป็นตัวเรานะฮะ ต้องเพิ่มประกันทีเดียวขนาด สองหมื่น กว่า สามหมื่น นะฮะ โอ้โห แบบนี้เรียกว่ารถยนต์ Tesla ที่ตอนนี้เนี่ย เรียกว่ากำลังขายยากอยู่แล้วนะฮะ อาจจะต้องขายยากเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ เนื่องจากข่าวที่ว่าแบรนด์ Tesla เนี่ยจะต้องมีการจ่ายค่าประกันเพิ่มถึงประมาณ แปดร้อย ดอลลาร์ หรือราวๆ สองหมื่น กว่าบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับ อีลอน มัสก์อาจจะไม่อยากทำท่าแบบนาซีแบบนั้นก็ได้นะฮะ เพราะว่าตั้งแต่อีลอน มัสก์เนี่ยมายุ่งกับการเมืองนะฮะ ยอดขายของ Tesla ก็ร่วงลงอย่างหนักอย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะฮะ โดยลดลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในแถบยุโรป ในขณะที่ตลาด อี วี ของแถบยุโรปเนี่ยพุ่งสูงขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Tesla กลับร่วงลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วเขาบอกว่าแบรนด์ที่ได้รับประโยชน์อย่างรุนแรงก็คือแบรนด์อย่าง Volkswagen แล้วก็ Toyota นะฮะ ซึ่งอย่างในคลิปที่ผ่านมาเราก็เล่าให้ฟังนะฮะว่า Toyota กลับกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าดาวเด่นในประเทศนอร์เวย์ขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะฮะ เรียกว่า Toyota แอบยิ้มนิดนึงเลยนะฮะ กับผลการกระทำของทางด้านอีลอน มัสก์ที่มีผลกับเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้าของเขานะฮะ แต่ว่าตรงนี้กลับสร้างอานิสงส์ให้ Toyota นั้นขายดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นของ Tesla ก็ดิ่งลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วงหนักลงในรอบ ห้า ปีเลยนะครับ ฉุดมูลค่าบริษัทดิ่งถึง แปดแสนล้านดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งอีลอน มัสก์ที่ควบ สอง ตำแหน่งของ ซี อี โอ และก็หัวหน้า Doge ยอมรับว่าการบริหารธุรกิจในตอนนี้เนี่ยยากลำบากจริงๆนะครับ นับตั้งแต่หุ้น Tesla นั้นเขาพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์นะฮะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยหุ้นของเขาลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ส่งผลให้มูลค่าตลาดลดลงกว่า แปดแสนล้านดอลลาร์เลยนะครับ โอ้โห เรียกว่าใครเผลอไปซื้อหุ้น Tesla ในช่วงนั้นเนี่ย เรียกว่าดอยกันหนักๆเลยนะครับ แล้วข่าวร้ายก็ยังประเดประดังเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ล่าสุดรถยนต์ Tesla กว่าแปดสิบ
One of the largest active targeted vandalism of Tesla
คัน ถูก ทำลายเลยนะฮะ ในสื่อนี้เขาเขียนว่าถูกทำลายที่
Canada far. Capital investigating
ตัวแทนจำหน่ายในแคนาดานะครับซึ่งอาจจะเป็นการ
dozens of vehicles damaged on Wednesday.
โจมตี ครั้งใหญ่ที่สุดของ Tesla ที่เคยโดนมาเลยนะครับ ตำรวจเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุหลังจากที่ได้รับรายงานการก่ออาชญากรรมที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Tesla เมื่อไปถึงที่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่พบว่า Tesla กว่า แปดสิบ คันเลยทีเดียวนะฮะ ที่จอดอยู่ กลางแจ้ง
Rumors it said it's targeting E V company
ได้รับความเสียหายเยอะมากๆนะฮะ รวมถึง รอยขีดข่วนยางรั่ว
targeting E V company
และอาจจะมีการทำลายในรูปแบบอื่นอีกด้วยนะฮะ เรียกว่า
Resin at spray painting
ตอนนี้เนี่ย หลายๆประเทศในแถบยุโรปเนี่ย Tesla โดน
on Wednesday.
ทำลายอย่าง รุนแรงมากเลยนะครับ
Say it has impact of
แม้ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาจะเลี่ยงจะอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับมาตรการการรักษาปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า Tesla เนี่ยเขาก็แนะนำเทคโนโลยีอันนึงให้ใช้นะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมาช่วยทางด้านวิกฤตตรงนี้หรือไม่นะฮะ เขาบอกว่าแนะนำให้คนใช้ Tesla นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ารวมถึงในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะ ให้เปิดโหมดที่ชื่อว่า Sentry นะฮะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่าเปิดโหมดยามนั่นเองนะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดของอีลอน มัสก์นะฮะ ระบบนี้เนี่ยเขาจะใช้กล้องที่อยู่ภายนอกฝังอยู่นะฮะ แอบดูพฤติกรรมคนที่อยู่นอกรถนะฮะ เขาบอกว่า Tesla ทุกรุ่นเนี่ยอาจจะบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ ระบบนี้พิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้เป็นเจ้าของรถมากมายนะฮะ เนื่องจากสามารถจับภาพผู้ก่ออาชญากรรมและขโมยได้อย่างชัดเจนนะฮะ ใครก็ตามที่มุ่งหน้าไปยังบริเวณหน้ารถของทาง Tesla เหมือนทางคลิปวิดีโอที่เราเปิดให้ดูนะฮะ อย่างที่มีคนเขากำลังไปช้อปปิ้งมาแล้วก็เข็นรถเข็นมาโดนนะฮะ ทางกล้องของ Tesla ก็ได้จับภาพไว้นะฮะสำหรับโหมดที่ชื่อว่า Sentry นั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าใครที่จะตั้งใจมาทำลายรถยนต์ของ Tesla ก็จะถูกถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานส่งให้ตำรวจเลยนะครับ และในตอนนี้เนี่ยตำรวจในสหรัฐอเมริกาก็จะไล่ล่าคนที่มีพฤติกรรมไปทำลายล้างรถของ Tesla นะฮะ โดยเขาบอกว่าจะตั้งข้อหาแล้วก็จะปรับเงินเป็นจำนวนที่สูงลิ่วเลยนะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องมาตามกันต่อไปนะฮะว่าผลสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยการใช้ความรุนแรงเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะ ถึงแม้อีลอน มัสก์เนี่ยเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่สุดโต่งไปบ้างนะฮะ แต่ว่าการทำลายข้าวของของคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะฮะ ตรงนี้ถือว่าเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวงนะฮะ แล้วก็ทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังไล่ล่าคนที่กำลังมีพฤติกรรมเช่นนั้นอยู่นะฮะ แล้วตอนนี้เขาแนะนำว่าคนที่ใช้รถ Tesla ทั่วโลกแนะนำว่าให้ใช้งานโหมดที่ชื่อว่า Sentry นะครับ ซึ่งบอกว่าจะจับภาพความเคลื่อนไหวของคนที่จะมาทำร้ายรถคุณได้อย่างชัดเจน แล้วก็จะเอาเรื่องราวตรงนี้เนี่ยไปส่งตำรวจนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างฉลาดนะฮะ แล้วก็อีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็บอกกันว่าไปคิดได้อย่างไรนะฮะว่ารถยนต์ของคุณจะมีโหมดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มาใช้งานได้อย่างทันท่วงทีนะฮะ สำหรับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะฮะ สำหรับเหตุการณ์ของทางด้าน Tesla หลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้แบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Toyota เนี่ยถึงขนาดว่ายิ้มได้เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็จะทราบว่า Toyota เขาก็ได้ออก Product เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ามาหลายรุ่นแล้วนะฮะ และตอนนี้เรียกว่าแบรนด์อย่าง Tesla เนี่ยก็กำลังตกอยู่ในวิบากกรรมทำให้แบรนด์อย่าง Toyota ที่ขายรถยนต์ อี วี กำลังได้รับผลประโยชน์เต็มๆเลยนะฮะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับความผิดพลาดของทางด้านอีลอน มัสก์นะฮะ ที่เขาไปทำพฤติกรรมสุดโต่งนะฮะ ทำให้เขาเนี่ยต้องถูกผลกระทบจากคนยุโรปแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่อต้านแบบรุนแรงกันเลยทีเดียวนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ แล้วผลกระทบของเขาเนี่ยก็อาจจะสร้างผลดีให้กับแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Toyota เรียกว่าโดนส้มหล่นเต็มๆเลยนะฮะ เรียกว่า Toyota แอบแสยะยิ้มนิดนึงเลยนะฮะ กับผลร้ายของทางด้าน Tesla นะฮะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีเรื่องราวข่าวสารยานยนต์ทั่วโลกก็จะนำมาฝากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี ครับ
Thank you for making it happen. Thank you. Thank you. My heart goes out to you.